สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะนี่ก็แม่ นวลจันทร์ยืนกินอ้อยอยู่นะคะ พ่อควานก็จะเอาลงน้ำแล้วก็ รวมกันที่วังทะลุสำหรับช้างตกงานทุกเชือกนะคะ นี่ก็ หลานพร้อมทรัพย์ ศาลปู่ตาช้างหลายเชือกที่ตกงานมารวมกันอยู่ที่ พ่อปู่วังทะลุเขาเรียกพ่อปู่วังทะลุ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม มีแต่ช้างตกงาน รายได้เป็นศูนย์ ช่วงนี้ก็ลำบากหญ้าก็ไม่ค่อยจะมี นี่ นี่ แม่ ไอหลานพร้อมทรัพย์หลานพร้อมทรัพย์นะคะ เออ ให้สาวน้อยร้อยล้านโอ้สาวน้อยร้อยโล ป้อน หลานพร้อมทรัพย์แล้วนะคะ ดูกินอร่อยเลยเป็นส้ม อืมเป็นส้ม ดูช้างตกงาน ช้างตกงานเยอะมารวมกันอยู่ที่วังทะลุเพื่อรายได้วันละร้อยสองร้อยประทัง ไปแต่ละวัน เมนูคนพอว่านะคะแต่เมนูช้างนี่สิ แม่นวลจันทร์ก็จะหมดแล้ว เหลืออยู่มุมหนึ่งหญ้าเหลืออยู่มุมหนึ่ง ทุนทรัพย์ก็ไม่ค่อยจะมี ช่วยกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ พังนวลจันทร์ ในช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะจบการ ไลฟ์แค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ้าวดูอีจ้าสวัสดีสวัสดี สวัสดีจ้า หลานพร้อมทรัพย์ กับสาวน้อยร้อยโล จ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะขอจบแค่นี้นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ